ตอบคำถามนะคะ ละหมาดของปากีสถานมีเวลาไหนบ้างนะคะโอเคคลิปนี้มีคำตอบนะคะ พี่เขาถามว่าละหมาดของปากีสถานเนี่ยมีเวลาไหนบ้างนะคะ แล้วละหมาดแต่ละครั้งเนี่ยนานหรือเปล่านะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าคลิปไม่เกี่ยวกับเนื้อหาของคำถามนะคะ <laughs> เออหาคลิปใส่เราไม่รู้จะหาคลิปอะไรก็เอาคลิปนี้มาใส่ โอเค ตอบคำถามแรกนะคะ เวลาละหมาดของปากีสถานเนี่ยวันหนึ่งนะคะ มี ห้า เวลาแล้วนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในปากีสถานอยู่อัฟกานิสถานประเทศไทย อินโดนีเซีย มาเลเซียโอที่ไหนก็แล้วแต่มี ห้า เวลานะคะ ต่อวันนะคะ เวลาไหนบ้างเนี่ยเดี๋ยวจะมาทำคลิปแยกให้นะคะคำถามที่สองนะคะ เวลาละหมาดเนี่ยนานไหมนะคะ ต้องบอกก่อนนะว่าแต่ละเวลานะคะมีระยะเวลาการละหมาดเนี่ยไม่เท่ากันนะคะ เพราะบางเวลาเนี่ยมีห้ารอกาตบางเวลามีเก้าบางเวลามีสี่อะไรเงี้ยเนาะก็จะแตกต่างไป อันนี้เดี๋ยวขอทำคลิปแยกแล้วกันนะคะ เพราะว่าพี่น้องต่างศาสนิกจะได้เข้าใจมากขึ้นนะคะ เกี่ยวกับการละหมาดของศาสนาอิสลามนะคะ บอกก่อนเลยเนาะเวลาละหมาดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณห้านาทีนะคะ มากสุดก็น่าจะประมาณยี่สิบนาที ไม่น่าจะเกินนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ